ตำนานพื้นบ้านของชาวม้งเรื่องหนึ่งนะครับ มีชื่อที่แค่ฟังก็รู้สึกน่ากลัวแล้ว การลงทัณฑ์ใต้ศพ เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่แค่นิทานกล่อมนอนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเรื่องราวที่ทั้งดำมืดแล้วก็ทรงพลังมากๆ สะท้อนให้เห็นทั้งความเชื่อ ความโลภไปจนถึงความยุติธรรมในแบบที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ และนี่ก็คือ หก ส่วนที่เราจะค่อยๆ ไล่เรียงกันไปนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความรักที่ดูเหมือนจะสวยงาม ไปจนถึงบทสรุปสุดท้ายที่ซ่อนอยู่ในโศกนาฏกรรมครั้งนี้ เอาล่ะครับ เรื่องราวนี้เปิดฉากขึ้นเหมือนนิทานรักทั่วๆไปเลย แต่เชื่อเถอะครับว่าโศกนาฏกรรมที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยได้กลายเป็นเหมือนบันทึกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆของชาวม้งเลยทีเดียว ตัวละครหลักของเรื่องนี้มีอยู่สองคนด้วยกันครับ คนแรกคือท้าวเย้ เขาเป็นชายหนุ่มที่มาจากครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนหน่อย ส่วนอีกคนก็คือไมยอง เป็นหญิงสาวจากตระกูลที่ร่ำรวยเลยล่ะครับ ซึ่งความแตกต่างทางฐานะตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ในช่วงแรกของชีวิตคู่นะครับ ทุกอย่างดูเหมือนจะสวยงามไปหมดเลย แม้ว่าครอบครัวของฝ่ายหญิงจะไม่ค่อยเห็นด้วยในตอนแรก แต่สุดท้ายความรักก็ชนะอุปสรรค ทั้งสองคนได้แต่งงานกัน แล้วครอบครัวของมายองก็มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ ทั้งทรัพย์สิน ที่ดินทำให้ชีวิตของพวกเขานี่สุขสบายมากๆครับ แต่ชีวิตที่ดูเหมือนจะ perfect ขนาดนั้น ก็เริ่มมีรอยร้าวปรากฏขึ้นมาครับ เมื่อความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทั้งคู่ ได้เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ เวลาผ่านไปถึง สิบ ปีครับ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาท ซึ่งเรื่องนี้สร้างแรงกดดันมหาศาลกับท้าวเย้เลย ความต้องการที่จะมีลูกชายเพื่อสืบสกุลตามความเชื่อเนี่ย มันเริ่มกัดกินจิตใจของเขามากขึ้น มากขึ้นเรื่อยๆ และตรงนี้แหละครับที่เราจะเห็นว่าทางออกของปัญหาที่ทั้งสองคนมองเนี่ยมันต่างกันแบบคนละขั้วเลย ท้าวเย่ต้องการมีภรรยาอีกคน เพื่อจะได้มีลูกชายสืบสกุล แต่ไมยองกลับมองว่าเครือญาติที่ใหญ่โตของเธอ ก็สามารถเป็นที่พึ่งพิงได้อยู่แล้ว นี่คือจุดแตกหักทางความคิดครั้งสำคัญที่กำลังจะนำไปสู่หายนะ และคำพูดประโยคนี้ของท้าวเย้ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยครับว่า เขาปฏิเสธมุมมองของภรรยาอย่างสิ้นเชิงสำหรับเขาแล้วไม่มีอะไรจะมาแทนที่สายเลือดของตัวเองได้จริง ๆ จากความสิ้นหวังในตอนแรกนะครับ แรงจูงใจของท้าวเย่ได้ค่อยๆ เปลี่ยนไปเป็นความโลภและความคิดชั่วร้าย เขาเริ่มมองหาทางออกที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ลองสรุปสถานการณ์ของท้าวเย้ตอนนั้นดูนะครับ คือเขาก็แอบไปมีความสัมพันธ์กับหญิงม่ายคนหนึ่ง แล้วก็อยากมีทายาทกับเธอ แต่ปัญหาก็คือทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่เขามีเนี่ย มันมาจากฝั่งภรรยา ความมั่งคั่งนี้เลยกลายเป็นเหมือนกรงทองที่เขาบินออกไปไม่ได้ ดังนั้นในหัวของเขาจึงเหลือทางออกเดียวเท่านั้น คือการฆาตกรรม การลงมือของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเลือดเย็นแล้วก็มีการวางแผนมาอย่างดีเลยครับ เขาลวงภรรยาของตัวเองไปยังที่ไร่ แล้วก็อาศัยจังหวะที่เธอเผลอเนี่ยใช้จอบฟาดเธอจนเสียชีวิต ก่อนที่จะฝังร่างของเธอเพื่ออำพรางคดี แต่ถึงจะพยายามฝังกลบยังไง ความจริงก็คือความจริงครับ เรื่องราวหลังจากนี้เปลี่ยนจากอาชญากรรมธรรมดา ไปสู่การคลี่คลายคดี ที่ดูเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จุดที่ทำให้พี่ชายของไมยองเริ่มเอะใจ คือความไม่สมเหตุสมผลเล็กๆ น้อยๆ นี่แหละครับ ท้าวเย้บอกว่าภรรยากลับมาเอาข้าวที่บ้านไปแล้ว แต่กระสอบข้าวสารกลับยังเต็มอยู่เหมือนเดิม นี่คือหลักฐานชิ้นแรกที่มันฟ้องเลยว่า เรื่องที่เขาเล่ามาทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก ทีนี้แหละครับ คือลำดับเหตุการณ์ที่มันมันน่าทึ่งมากๆ คือหลังจากตามหากันจนมืดจนค่ำเนี่ยนะ จู่ๆพี่ชายของมายองก็ปวดท้องขึ้นมาแบบรุนแรงมาก จนต้องเดินเข้าป่าไป แล้วเหมือนมีอะไรโดนใจเลยครับ เขาเดินไปเจอกับร่องรอยของดินที่เพิ่งถูกขุดใหม่ๆ ซึ่งตรงนั้นแหละคือจุดที่ร่างของน้องสาวเขาถูกฝังอยู่ หลายคนก็เลยเชื่อกันว่า นี่อาจจะเป็นวิญญาณของเธอเองที่นำทางไปสู่ความจริง พอความจริงถูกเปิดเผย การลงทัณฑ์ของชุมชนก็เริ่มต้นขึ้นครับ และมันไม่ใช่การลงทัณฑ์แบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันเป็นอะไรที่อาจจะน่าสยดสยองยิ่งกว่าความตายซะอีก ท่ามกลางสายตาของทุกคนในชุมชน การลงทัณฑ์ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบงัน ร่างที่ไร้วิญญาณของมายอง ถูกนำมาวางไว้บนแคร่ไม้ไผ่กลางลานหมู่บ้าน กลายเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมอันน่าขนลุกนี้ และท้าวเยก็ถูกจับมัดไว้ข้างใต้แคร่นั้น ให้ของเหลวจากร่างกายที่กำลังเน่าเปื่อยของภรรยาที่เขาฆ่า หยดลงบนตัวเขา จนกว่าเขาจะยอมรับสารภาพออกมา นี่คือภาพที่น่าสยดสยอง และเป็นบทลงโทษที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้เลยครับ สิ่งที่ท้าวเย้ต้องเผชิญนะครับ มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าการประหารชีวิตทางสังคม คือเขาไม่ได้ถูกฆ่าให้ตาย แต่เขาถูกขับไล่ ถูกริบทรัพย์สินทุกอย่าง และถูกลบตัวตนออกจากความทรงจำของชุมชนไปเลย ซึ่งมันคือชะตากรรมที่อาจจะเจ็บปวดยิ่งกว่าการตายจริง ๆ เสียอีก ส่วนผู้หญิงที่เป็นชู้ พอเห็นว่าไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ทิ้งไปเหมือนกัน ท้าวเย้กลายเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีใครเอา ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ จนสุดท้าย เขาก็กลายเป็นคนเสียสติ แล้วก็ตายไปอย่างโดดเดี่ยว ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมที่สะสมจริง ๆ ครับ เอาละครับ เรามาถึงบทสรุปกันแล้ว มาลองวิเคราะห์บทเรียนสุดท้ายของเรื่องราวนี้กันดีกว่า ว่ามันกำลังสะท้อนให้เราเห็นอะไรกันแน่ ถ้าจะพูดให้ถึงแก่นเลยนะครับ หัวใจของความขัดแย้งในเรื่องนี้ คือการปะทะกันของระบบคุณค่าสองแบบ นั่นก็คือระบบสืบสายเลือดทางฝั่งพ่อที่ท้าวเย้ยึดถือ กับระบบเครือญาติที่ไมยองเชื่อมั่น ซึ่งมันเป็นโลกทัศน์สองแบบที่เข้ากันไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เพราะฉะนั้นบทเรียนที่สำคัญที่สุดจากตำนานเรื่องนี้ก็คือ ความไม่รู้จักพอนำมาซึ่งหายนะนั่นเองครับ ท้าวเย้มีทุกอย่างที่ควรจะทำให้ชีวิตมีความสุขแล้ว แต่ความโลภของเขากลับทำลายทุกสิ่งลงอย่างสิ้นเชิง เรื่องนี้จึงเป็นอุทาหรณ์ที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ตำนานเรื่องนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในอดีตนะครับ แต่มันยังคงทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราในยุคปัจจุบันได้คิดต่อว่า ระหว่างความยุติธรรมในรูปแบบของชุมชน กับกฎหมายของรัฐ สิ่งไหนกันแน่ที่สำคัญกว่ากัน ในการรักษาสมดุลทางศีลธรรมของสังคม สวัสดีครับ